เอ้ย โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว พอนำเด้อ
เอากล่องไปไกลๆมันกล่องมันจังสิใหญ่แฮง
เอ้
ลูกตะกั่วกิ้งคูรูคูรูเด้อบ่มีการตอดเด้
มาดูจ้ะวะ
โอ้ยหลุด
ระดับน้ำประมาณ10 กว่าเมตร
โอ้ย แต่ว่าสีหลายอยู่ดอกมันวังน้ำเดือดตัวใหญ่
โดนแล้วครับ
คันทำไมไม่โค้งเลยครับ โอ้ไล่สดบ่ยอ
โอ้ย
ก็ถกแห้งเดียวเลย
เกลียดแล้วเนี่ยจะดิ ตาแบบ เนี่ย
อุ้ย เอ้าแหงเอ้ย
โดนแล้วครับ
อุ้ย
บ่ใหญ่ปานไหนตัวนี้ซ้ำตัวบางหันละเอาขึ้น
ของกันบ่เนี่ย
อู้สร้างนบของข่อยก็ถือเอ้ยสร้างนบ
โอ้ยเดี๋ยวของข่อย เดี๋ยวผมขึ้นมา
ปฏิรูป
ผมขึ้นมา
สร้างนบ ดุดวัว ว้าย
บ่ดุด
พัน
เพี้ยพัน หลายกว่าเก่า
ตายละสร้างนบของข่อย บ่ได้ล่ะ
ใช่
เฮ้ยมันขาด
ไปบ่ อุ้ย อุ้ยว้าย
ไอ้เสียวไม่แห้งติล่ะ
ว้าย
เย็นใจเย็น
หาโขดไปพอว่างน้ำเดือดนี่ซ้ำแจ็คพอตเด้อ
เอาว่าท่านหอดใส่อยู่เอาเลย
โอ้อีดีวะ เอามันกินร้อยเพิ่นนั่นบ่เพิ่น
อ๋อของข่อยก็ถือจะปางไหนบุ โอ้ยบ่ถือ
เอากินร้อยเลยบ่เนี่ย
โอ้ยยังอยู่ตัวนี้เนี่ย
คือลงไปน้ำเงียกินเลยไอ้เนี่ย
กูไต่ท้องนี่ดินี่
มันมาน้ำก็ไหลวนลง
ใส่เงี้ยหน่อยโพดบ่วะ เอาขึ้นเบิดบ่ ปัจจุบันซอยของข่อยเบิดแล้วครับ เป็นดีกว่าเว้ย
เอาไปก่อนบ่มั่นใจเนาะ โอ้ผู้มาใหม่ก็มีมันนี่ล่ะ กำลังลงมา โอ้ยกันมาได้เสียหลาย
แตกกันมาใส่แล้ว ต้องใส่เงียได้หลายเบื้องละขั้นขิ้งแข็งกัน ถ้าถึงพอเครื่อง
อะไรในเบ็ดดังหน่อยๆนึง
เอ้ยแนวนี้ละ
นี่มา
แนวนี้ละแนวนี้ละ
มาหรอมา
น้ำลึกนะครับน้ำลึกมากครับ โอ้โห
สามตัวนะครับยังไม่ได้สักตัวเลยครับ
เออบักกลับเนี่ยตัวมันแห้งแห้งเนี่ยเหรอ ตัวแย่งไปก็มันจะขึ้นกับ เห็นมันเด้อ
ลวกดังแมดโลด
ใส่เงี้ย
เอาคือเก่าเว้ย
นี่
โอ้คนละโตแนวนี่เบาแวงๆมาแนวนี่
บางนี่สวยบ่ผิวนะครับ
ปลาเบ็ดหน่อยโพด
แดง โหยหาไอ้หนวดแดง
โอ้ย
อุ้ย
พี่เพชรสะแห้งดิ
คือดึงแห้งแถวตัวมึงหัน ดึงขั้นเบ็ดไปเลยมันหันเงือก
เจ้าข้างๆศอก หลุดว่ะ หลุดทำไมวะ
ตัวใหญ่กินบ่ขาบเลยเงือกขาบไปเลย
ต้องสั่นแล้ว นี่
โอ้ยแม่งเอ้ยหลุด ของเจ้าสวยแล้วตอนนี้ หยึกๆอยู่มือข่อย
อ๋อพอดูท่านรุดบ่
เด้อๆมันหลุดมันหลุด นั่นข่อยว่าอยู่ตอนข่อยปลดมีอีหยังตึกๆๆๆอยู่มือข่อยแหม
วัดขึ้นมาแล้ว
อู้ถือแต่บักใส่งามๆเลยเว้ยข่อยพันเงียหลายๆบัดนี้ <laughs> ยามพันหยังวะใส่เงีย
แย่งบาด
ใส่เงีย มันสิพอตัวซ้ำนี่วะ
โอ้หลุด
อุ้ยหลุดคือกันเว้ย แต่ว่าตอดบ่แห้งหรอกวะหลุดไปโลดเอาตัวใหญ่ๆมากินเบิ่งบัดนี้
ดู
อุ้ยนี่ละนี่ละ ขาบโลด
โอ้ สวยตัวนี้สวยครับ
อุ้ยควงบ่สร้างงบ
ของคืออยู่หรอกสายของ ครับ
อุ้ยของข่อยก็อุ้ย
ของ
ควง เอาขึ้นให้ได้
คือนี่ขอหย่อนสายอยู่ดิ
สิบหาย
ปล่อยเอาเบิ่งซะก่อนปล่อยเอาเบิ่งซะก่อน
แนวอะไรวะ
แล้วก็ยันสาย
โอ้ยแม่งเอ้ยอิหยังวะแต่ว่าบ่ใหญ่ดอก เอาไว้เลยของเจ้า
เฮ็ดเนาะเฮ็ดเนาะ
เอาหลุดแล้ว
ปล่อยออกจากก่อนนะ
อุ้ยแม่ มันออกเองมันอยู่ ตัวบ่ใหญ่ดอกว่าคันตัวใหญ่ข้อยสิซาวใส่สายเลยนะ ถือพร้อมกันมันมักเลียนไปหากันนะ ของ โอ้ปลา2 โลตัวนี่
เออ
ซ้ำใกล้สิ โอ้ยไกลดอกเว้ยเพิ่น6 โลดอก เก่าใหม่6 โลเด้อเรา โอ้หลุด
พร้อมกันบาด
หลุดของข้อยหลุด
โอ้ยดึกมาจะสิฮ้อนกูอีกแล้วเนาะ
เห็นเฮาดึงปลาเด้
อุ้ย โอ้ยปลาจอยบักยาวหนึ่ง บอนเด้อ ตั้งแต่ลอยไปซื่อๆกูก็ยังลำบากแล้วมันว่า ของใหญ่อยู่ไหนของใหญ่
ใหญ่
ตามหาไอ้หน้าของใหญ่
มามามา มา เจอ
เหมือนตัวละโลเขาเจ้าได้ไหม ถือกระถือปลากระแยง
ห่วย
โอ้
อืม สายข่อยบ่
แย่งสายแม่นแม่น
คือก็แย่งคือ
มันร้อนเบิด กระแยง
โอ้
นี่เห็นบ่ มันอยู่นี่
เดี๋ยวมันก็ได้
มื้อเราไปจอดไสก็ได้คราวเดียวบ่ได้ จั่งซั้นติล่ะหาวีกวนหมู่จั่งซั้นติล่ะ ปลาบ่เข้าก็ได้ ข้อยจำได้จำไว้บาดว่า ดังแรงฟังนำเลย ไหลเข้าใต้ท้องเรือลูกไหลเข้าไปไหลเข้าไป โอ้ไอ้หนวดงาม ไอ้หนุ่มผมยาว โอ้ยมึงยัง ยาวหน่อยๆ
ไปสวยครับ
มาเขี่ยมเบิ่งอยู่จักตอน ถ่ายวิดีโอบ่ นึกว่าไลฟ์สด โอ้
งามนะ หมดแดงเลย อุ้ย
จะไม่มีใครเจอหนวดแดงนะครับวันนี้
เห็นเอาได้ก็เสียวเรือมาตก
เดี๋ยว
มันสิหูว่าเขาเอาขึ้นนะ
กับเนี่ยเห็นอยู่เนาะเปิดไฟให้เบิ่งปาน
สามเถื่อ บ่ติดจักเถื่อ
จัดแล้วครับผม สายปลาครับสายปลาครับ
เดี๋ยวเอาโคน
มา3 คนนะครับ
คนหน้าได้ประมาณตอนนี้8 โลแล้วนะครับ
หมานกันทุกคนนะครับ ครับ
คนหน้าได้8 โลแล้ว
ใช้เหยื่ออะไรครับโชว์เหยื่อหนะครับ
เหยื่อก็เป็นเหยื่อหมักช่างนพนะครับสูตรพิเศษ
โอเคนะครับ กินดีนะครับ
ครึ่งถัง
<laughs> ปลาครับ ประมาณ 6-7 โลแล้วนะครับ เอาอีกแล้วใช่ไหมครับ
เอาอีกแล้ว
จัดอีกแล้วครับผมถ่ายให้นะครับ ผมดึงเยอะขึ้นเยอะมากนะครับ ไปถ่ายคนอื่นบ้างนะครับ อันไงครับโอ้โหสุดยอดครับ ตัวนั้นสูตร3ใช่ไหมครับ
จุดสองจุดสอง
สูตร2โชว์เหยื่อนะครับ
เรือน้อย
เหยื่อสูตร2จะสีเหลืองนะครับนี่ครับโอเคครับผม
จัดไป แทงนก
โอ้จิกถุงขาดเลยนะครับ
ของแท้ของแท้
ฉีกเอาเลยนะครับ อ้าวคือ
จัดอีกแล้วครับเพิ่งลงนะครับ ตกสดๆนะครับไม่ได้ล่ออะไรเลยครับ มีตัวเป็นโดนนะครับ จัดอีกแล้วครับโอ้โหฟาดหัวแตก
ติดหมด
นะครับ โอเคครับไปรอชมผลงานกันนะครับ
กินลึกมากนะครับปลาไม่ระแวงครับ
ครับผม ไปชมผลงานกันได้เลยครับผม จัดนะครับ อะไรเนี่ยปลาทูน่าครับปลาทูน่าโอ้โหสุดยอดเอาอีกแล้วครับโอ้โห
แยงไปกระแยง
ดึงขึ้นดึงขึ้นของผมก็ตอดนะครับตอนนี้โอ้ สุดยอดเอ้าของผมก็ตอดเหมือนกันครับ โอเคครับ
ตรงได้ปลานี่นะนี่
เรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดี
เดี๋ยวมันสิบ่สดเลย
เขื่อนปากมูลครับ
ปลาเขาอยู่ทางใต้อยู่ตัวนี้ตัวนึง
ปิดน้ำแล้วครับ ผลงานปลารวมครับแต่ละคนครับ
จับคือเจ้าตัวมัน
นี่ของผมนะครับ น่าจะประมาณเกือบ10 โลนะครับ เปิดเบิ้งตัวนี้ ประมาณ8 โลนะครับ ใช้สวยๆแล้วก็ประมาณ8-9 โลนะครับโอ้เต็มดี
โอ้เสียบ เสียบบ่จัก
บ่ถึง ครับอย่าสู่สองนะครับ นะครับเต็มถังสีครับ คนเดียวนะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับหนึ่ง แซมกองที่เลย หนึ่งสองสาม ลงไปเลย ไปทางไหนก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
เมื่อง่อยง่อยอยู่ทั้งสูงๆพุ่นแม่
โอ้ใส่หม่องไหนบ่อย
นั่นนี่นั่น นั่นนี่ทั้งเทิงนั่นปลายพีระมิดนี่นี่
นี่บ่
เออข้อยไปยืนน้ำเกือบจูหันได้มื้อ
นะครับเขื่อนปากมูลนะครับ
นี่ไม้อันนั้นไปง่อยเลย ไปไผ่ตัวน่ะ โอ้ยมันบกคักไว้น่ะแต่ว่าน้ำน้อยจังซี่แล้วมันดีมันปล่อยปลามันปล่อยเอาปลาง่ายน่ะ
ชาวบ้านก็วางตะข่าย กลางม่องนะครับ บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้นะครับ
ภูมิปัญญา พื้นบ้านนะครับ
ช่วงนี้ปลาไม่ค่อย
ห่างกันศอกเดียวศอกเดียวอยู่
ขึ้นนะครับ ได้คนละ
หมานบ่ครับหมานบ่
2-3 โล
วิถีอีสานบ้านเฮาเด้อครับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง การหาอยู่หากิน
ไปหาหกโตอยู่บ่ กำลังยาม ตอนนี้เห็นอยู่
วันนี้มาตกปลาไม่ได้แบ่งกันนะครับตก
มันถึงมันคืออะไรดีแท้
แยกนะครับ
หมานไผหมานมันเนาะ
แล้วก็คนหนึ่งนะครับ เต็มถัง
โอ้สมองตัวนี้
นี่ก็ครึ่งถัง
นี่แล้วนี่ต้องเหี่ย
มีทั้งสูตร
เต็มถังนี่20 ลูกนะ
2 สูตร 3 สูตรพิเศษนะครับวันนี้3สูตรเลยครับจัดทั้ง3สูตรกินทั้ง3สูตรนะครับ
คุ้มคน คุ้มคนป่า
กินดีทั้ง3สูตรนะครับ โอเคครับไปชมผลงานกันได้นะครับ